อย่างนี้เพิ่มสี
อ๋อตรงนี้
ตัดอะไร
รายการที่เคยมาทำที่พี่บอกคือตรงว่า คือแบบว่าเป็น ตั้ง แล้วก็ทำเป็น
อันนี้งานออเดอร์
step ไงทำเป็น step
แล้วก็ อันนี้คือลงได้เลยก็คือเดี๋ยวก็ลง shellac เงี้ยเราก็จะลง shellac ก่อนแล้วก็ จะลง shellac ให้ดูว่า มันก็ออกแดงๆ นี่เป็นรูปแมวแล้วเรามาลงสี shellac ให้มัน เข้มขึ้นเราชอบอยู่แล้วแล้วตอนนี้เราศึกษาทาง YouTube อะไรพวกเนี้ย เห็นเขาทำแล้วก็หัดทำ หัดทำหัดทำแรกก็ทำไม่สวยหรอกนะตอนนี้ ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยมันก็เข้ามืออะไรเงี้ย แต่ส่วนแบบเนี่ยเราดูเรามันก็ไม่ตามใคร เราจะดู ใน YouTube ใน เกี่ยวกับลูกการ์ตูนเนี่ยว่าการ์ตูนตัวนี้มันสวยไหม
ไม่ใช่เป็นแนวทาง
เอามาทำกับกะลาเราได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าเราไปทำเหมือนใครมันก็ตลาดมันไปไม่ได้อะไรเงี้ย
ไปก๊อปปี้เขา เราไม่ก๊อปปี้เขา
เราก็เลยดูใน YouTube เนี่ยว่าตัวไหนมันสวยมันน่าทำได้อะไรเงี้ยแล้วก็มาลองทำดู ทำได้แล้วก็ลองไปขาย
แล้วบ้านเรามันมีวัตถุดิบไง
แล้ววัตถุดิบเราไม่ต้องหาไปไกลเพราะแถวบ้านเรามันมีมะพร้าวเยอะอะไรเงี้ย
บ้านเรา สวนมะพร้าวที่หล่นๆที่นั่น
แล้วเราก็ไป
ไปขอเขา
ขอเขาหรือไปขอซื้อเขาอะไรเงี้ยบางคนเขาไม่เอาอะไรเงี้ยเราก็
เขาก็ให้
ให้พวกตุ๊กตาเข้าไปอะไรเงี้ย
ของพวกเนี้ยเป็นไปเขาไม่เอาเงิน Facebook ชื่อพี่เป็นคนลงโซเชียลคนเดียวพี่เขาทำอย่างเดียวก็ Facebook เยาวลักษณ์พวงมาลัยเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ ราคาก็เดี๋ยวก็แต่ละชิ้นไม่แพงหลักสิบหลักสิบหลักร้อยได้ถ้าสนใจก็
เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะราคา
เริ่มที่
50 บาท
50 บาทเริ่มที่50 บาท
50 บาท เศรษฐกิจพอเพียง
เพียง
เราตั้งมั่นตรงนี้เลยเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็พอเพียงจริงๆนะคือ ไม่ชีวิตประจำวันลาย รายรับมันไม่ได้เยอะอะไรไงหลักร้อยต่อวันนะแต่ว่าบางทีรายจ่ายวันหนึ่งไม่ก็ไม่ได้ใช้เงินเลยนะบางวัน
ทำส่งสำเพ็งเป็นเท่าไหร่นะเป็นร้อย
อ้าวเหรอ สั่งเป็นร้อยเลยสำเพ็งขับรถมารับเองแรกๆเราจะยุคแรกๆเราจะทำเป็นพวกนี้ไง กระถางต้นไม้ เนี่ยจะใส่สี ที่ไปเรื่อยๆ ก็คือดีแบบ
การ
ลอยกระทงจะทำเปิด สมมติว่าก่อนถึงลอยกระทงเราจะเพราะว่าบางทีทำเยอะเดี๋ยวเหลือจะทำเท่าที่ลูกค้าสั่ง ในแต่ละชิ้น ก็ดีด้วย
ใช่
ต้องคิดว่า ซื้อไอเดียนะ
ค่ะ
ไอเดียบางคนแบบมันก็แค่กะลามันก็แค่มะพร้าว ที่เราโพสต์ทุกวันโพสต์ขาย ฮาโลวีนก็ตัวละ100ถ้าเอาแต่หัวอย่างเดียวก็50 บาทราคาอยู่นี้ 10 50 80แล้วแต่ไซส์ อันนี้ก็จะเป็น ใส่เพชรพลอย เครื่องสำอางกิ๊บติดผมเศษเหรียญ สวนมาหน้าดำปีเลย อันนี้ก็สุก